เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังโรงแรมบียอนด์รีสอร์ทกะตะ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตตาครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือ สมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้น เพื่อน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณ ด้านการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงสืบสานงานด้านกีฬาเรือใบ ให้นักกีฬาเรือใบไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ ทรงส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกฝนทักษะ และพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่ระดับสากล ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขัน และพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงาน โดยในปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นเรือใบใหญ่ เจ็ด ประเภท และเรือใบเล็ก สี่ ประเภท มีนักกีฬาจากกว่า สิบ ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน เช่น ญี่ปุ่น อังกฤษ และฝรั่งเศส การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงคัพรีกัตตา มีการจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา ซึ่งจัดงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีมาโดยตลอด ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงการแข่งขัน ห้า วันนี้ เป็นรอบชิงชนะเลิศ ในช่วงเช้าวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปทรงร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุ หมายเลขเรือ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง ณ หาดกะตะ มีสมาชิกในทีมจำนวน สิบสี่ คน ในจำนวนนี้มีอดีตนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยร่วมทีมด้วย โดยทรงทำหน้าที่ต่างๆ ระหว่างการแข่งขันเรือใบ เช่น การชักใบเรือ การปรับใบเรือ โดยทรงมีทักษะด้านการบังคับหางเสือ เพื่อให้เรือแล่นในทิศทางที่ต้องการ ใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ สองชั่วโมง ห้าสิบ นาที การแข่งขันเรือใบรุ่น ไอ อาร์ ซี Zero เป็นการแข่งขันเรือใบในระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่ และมีความเร็วที่สุด ได้รับความนิยมทั้งในยุโรป อเมริกา และเอเชีย ซึ่งในประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้ เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตตาในปีนี้มีเรือเข้าแข่งขันจำนวน สี่ ลำจาก สาม ประเทศได้แก่ ไทย ออสเตรเลีย และอเมริกา ภูเก็ตคิงคัพรีกัตตาถือเป็นงานแข่งเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชีย ทั้งยังรับกับแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อพัฒนามารีนาฮับ ให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลก พัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบอุตสาหกรรมเป้าหมาย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุด จากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จากการจัดการแข่งขันได้รับผลสัมฤทธิ์ตามที่คาดหวัง มีเงินสะพัดกว่า สองร้อย ล้านบาท ตลอดสัปดาห์การจัดงานจังหวัดภูเก็ต ได้เป็นที่รู้จักในหมู่นักกีฬาและนักเดินทางมากยิ่งขึ้น รวมถึงได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม จากนักกีฬาเยาวชนที่ต้องการฝึกฝนทักษะ และพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากล อันจะเป็นอีกโอกาสสำคัญในการเฟ้นหานักกีฬาเยาวชน เพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบต่อไป สำหรับการแข่งขันในวันนี้ ทีมเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง ทั้งในสองรอบการแข่งขัน
Right. Glasses.